ครับ
ค่ะ
12 ตุลาคม
12 ตุลาค่ะ
แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ต้นเดือนกุมภาพันธ์
แล้วแสดงว่าทุกจังหวัดนี่รอได้เลยไปทุกจังหวัดจริงๆ
ครับ ประมาณ 30 จังหวัด
30 จังหวัดนะคะก็ติดตามกันค่ะ
ครับผมใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วอัลบั้มชุดใหม่เป็นยังไงบ้างคะชื่อชุดอะไรยังไง
ชื่อว่า ดัมมชาติครับ
ค่ะ
แล้วก็จะวางแผงวันที่ 25 กันยายน
25 กันยายน
ที่ B2S ก็คงจะมีด้วย แล้วก็แต่ว่าเราได้ปล่อยทั้ง3ซิงเกิลมา
ค่ะ
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
โดยเลโคจากฝั่งดัมมชาติแล้วก็ชีวิตยังคงสวยงาม
ชีวิตในมนต์สวยงาม
ชีวิตยังคงสวยงามใช่
ชีวิตยังคงสวยงามค่ะ แล้วถ้าอย่างนั้นขอถามตูนค่ะว่าเห็นในหนังสือที่ตูนเขียนคำนิยมอะค่ะบอกว่าปกติเนี่ยไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเท่าไหร่แต่ว่าพออ่านเล่มนี้แล้วเนี่ยวางไม่ลงเลยจริงๆมีอะไรในเล่มนี้ที่ดึงดูดเราให้ยังคงอ่านมันคะ
ครับ จริงๆผมเป็นคนที่ ฟังเพลงตั้งแต่ตอนอยู่ที่สุพรรณนะครับ ก็ที่สุพรรณเราก็จะ ช่วงอายุ 7-8 ขวบนี่ก็จะดูทีวีแล้วก็จะมี ตอนนั้นก็จะดูมีทั้งสองค่ายเนาะมีทั้งแกรมมี่ทั้ง RS อะไรเงี้ย แล้วเราก็ ดูแล้วเราก็ชื่นชอบศิลปินของแกรมมี่ เล่มหนังสือเล่มนี้มันเหมือนพาเราย้อนกลับไป ให้เห็นถึงเบื้องในอีกมิติหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นในสิ่งที่เราชอบตอนเด็กๆเราอยากจะรู้ว่า ศิลปินที่เราชอบเนี่ยเขา มีวิธีการยังไงเขามาจากตรงไหนเขาเดินทางยังไงมันเหมือนได้ดูเบื้องหลังของ